บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน,รวนเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสารค์และผลิตร,รายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่องพระเจ้าผู้เดียวที่สามารถเติมเต็มและพระชนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคล้ยคลวนและสามัคคีทำร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่25ข้อ2 9ถึง34นะครับพระธรรมปฐมกาลบทที่25ข้อ2 9ถึง34 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวได้เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่าวันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้อมอาหารอยู่เอสาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัดอดอยากเอสาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ข้ากินของแดงนั้นของแดงนั้นนะเพราะเราหิวจัดเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม อยาโคบว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิเอสาว,ว่าดูสิข้ากำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้าอย่าโคบว่าสาบานให้ฉันก่อนเอสาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของตนแก่ยาโคบยาโคบ จึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอสาวเขาก็กินและดื่มแล้วลุกไปดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตนคุณรู้ฟังครับในโลกของพระกครรมพีสิทธิบุตรหัวปีของลูกชายคนโตนั้นหมายรวมถึงผลประโยชน์พิเศษทั้งทางวัตถุและสิทธิพิเศษฝ,ฝ่ายวิญญาณนะครับ บุตรหัวปีมีสิทธิได้รับโมรดกสองเท่าจากบิดาที่สำคัญกว่านั้นก็คือบุตรหัวปีเป็นหัวหน้าและผู้นำทางจิตวิญญาณของครอบครัวเชื้อสายของครอบครัวจะมีการสืบทอดผ่านทางบุตรหัวปีแม้จะมีบุตรชายคนอื่นๆเกิดขึ้นมาหลังจากเขาก็ตามในกรณีของยาโคบและเอซาวนะครับสิทธิบุตรหัวปีกำหนดว่าใครจะได้สืบทอดพระพรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้ากับอับราฮัม คือมรดกแห่งแผ่นดินชนชาติและเชื้อสายที่จะให้กำเนิดพระเมสยาถึงแม้ว่ายาโคบจะให้คุณค่าในสิทธิบุตรหัวปีแต่ท่านก็แย่งชิงสิทธินั้นมาจากพี่ชายของตนด้วยการหลอกลวงนะครับแต่การที่เอซาวเต็มใจละทิ้งสิทธิบุตรหัวปีฝ่ายวิญญาณเพื่อความพึงพอใจเพียงชั่วคราวฝ่ายร่างกายแสดงให้เห็นว่า เขาดูเหม่นมเรื่องฝ่ายวิญญาณจึงทำให้เขาขาดคุณสมบัติในการเป็นเชื้อสายที่จะให้พระเมสสิยาเสด็จมาประสูตินะครับเขาถูกนับว่าไม่อยู่ในทางของพระเจ้าคุณฝู้ฟังครับอาหารราคา1,000ดอลล่าซึ่งได้แก่กุ้งขนาดใหญ่ชาวาม่าหรือคล้ายกับเคบับนะครับสลัดและก็อื่นๆอีกมากมาย ถูกจัดส่งไปที่บ้านหลังหนึ่งแต่ชายที่เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้มีงานเลี้ยงที่จริงเขาไม่ได้เป็นคนสั่งชุดบุฟเฟ่ต์นี้มาแต่เป็นลูกชายวัยหกขวบของเขานะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรผู้เป็นพ่อปล่อยให้ลูกชายเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอนและเด็กชายก็ได้ใช้โทรศัพท์เพื่อสั่งซื้ออาหารสุดหรูจากร้านอาหารหลายแห่งนะครับคุณพ่อได้ถามลูกชายซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มของเขาเขาถามลูกว่า ลูกทำแบบนี้ทำไมลูกชายซึ่งมีอายุแค่เพียง6ขวบได้ตอบว่าผมหิวครับคุณผู้ฟังครับความอยากอาหารและความเป็นเด็กนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีราคาแพงนะครับความอยากอาหารของเอซาวก็ทำให้เขาต้องเสียเงินมากกว่า1,000ดอลลาร์ 1, ในพระธรรมปฐมกาลี่ทีบ25บอกว่าเอซาวเหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวจัดนะครับเขาพูดกับน้องชายว่า ขอให้ข้ากินของแดงนั้นของแดงนั้นนะเพราะเราหิวจัดนะครับยาโคบก็ตอบสนองโดยขอสิทธิบุตรหัวปีของเอสาวสิทธิบุตรหัวปีนี้รวมถึงสถานะที่พิเศษของเอสาวในฐานะบุตรชายคนโตพระพรตามพระสัญญาของพระเจ้าโมรดกที่มากถึงสองเข่าและสิทธิพิเศษของการเป็นผู้นำายวิญญาณของครอบครัวนะครับแต่เอสาวเลือกที่จะกินและดื่มและ ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตนคุณรู้ฟังครับเมื่อเราถูกล่อลวงและปรารถนาบางอย่างแทนที่จะปล่อยให้ความอยากนำเราไปสู่ความผิดพลาดและความบาปที่มีราคาแพงก็ขอให้เรายื่นมือออกไปหาพระบิดาในสวรรค์พระองค์ผู้เดียวคือผู้ที่เติมเต็มจิตวิญ,ญญาณที่หิวกระหายด้วยของดีแกเราได้ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณฟังได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวนดูว่าเมื่อใดที่คุณปล่อยให้การล่อลวงทำให้คุณสูญเสียอย่างมหาศาลและเหตุใดพระเจ้าจึงเป็นผู้เดียวที่สามารถตอบสนองความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณได้และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้าเมื่อข้าพระองค์ถูกล่อลวงให้ทำบาปขอทรงโปรโดช่วยข้าพระองค์ให้ระลึกถึงสิทธิโดยกำเนิดฝ่ายวิญญาณของข้าพระองค์เพื่อจะช่วยปกป้องข้าพระองค์ให้ปลอดภัยจากการถูกล่อลวงจึงอธิษฐานกลับทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอามนคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาะประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณรู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมาอย่างสมนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือประสินิบัตจหน้าซองส่งถึงพัฒกิจมานาประจําวันตู้ปนสามห้าปฝหัวหม,มากกรุงเทพหนึ่งศผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ w w w t h .odb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข0 2 718 51 66-7ถึงและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังของพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ ่วงสงตามหามือเราอรา่อนล้าสงซ้มเรียวแรงให้ยืนขึ้นใหม่ให้เดินก้าวไปไม่เดินคนเดียวอีกต่อไปดอกไม้ทอกหนึ่งสวยงาม สักเท่าใดบ้านไม่ยามช้า พระองค์จะนำไปพระคำพระองค์เป็นตะเกียงสองตางเป็นความสื่อ จะได้พอ 喜欢。